สวัสดีค่ะ ท่านที่อยากได้ที่ดินติดลำธารนครนายกนะคะ วันนี้มาแนะนำที่ดินแปลงเล็กขนาดหนึ่งไร่เป็นวิวภูเขาล้อม พิกัดอยู่ที่ตำบล เขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ ตอนนี้ยืนอยู่ทางเข้าหน้าแปลงที่ดินนะคะ ด้านหน้าก็คือ ถนน ที่จะ ไปเจอกับถนนโยธาธิการเลี้ยวขวาไปอ่างเก็บน้ำห้วยปลือเลี้ยวซ้ายไป อ่างเก็บน้ำทรายทองนะคะ ที่ดินทางเข้าของเราเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหน้าเป็นไฟฟ้าสามเฟสนะคะ แล้วก็ เรามีเพื่อนบ้านนะคะ ยกบ้านขึ้นแล้วสองหลังนะคะ หลังแรกเป็นหลังใหญ่แบบนี้เลยค่ะ ที่ดินของเราจะอยู่ด้านในนะคะ ตอนนี้ว่างทั้งหมดห้าแปลงนะคะ ขนาดหนึ่งไร่ค่ะ ตรงนี้ยืนอยู่ทางหน้าของทางเข้านะคะ เป็น คลองธรรมชาตินะคะ เป็นคลองโกค่ะ วันนี้นะคะน้ำไหลก็คือปริมาณน้ำที่ปล่อยมาจากสปริงเวย์ตรงอ่างเก็บน้ำทรายทองค่ะ เป็นภูเขาล้อมแบบนี้เลยนะคะ ภูเขาลำดวนค่ะ ด้านหน้าก็มีเพื่อนบ้านอยู่หมดเลยนะคะ ถ้าเราขับเลียบคลองนี้ไปนะคะ ก็จะไปผ่านกับ บ้านพักพูลวิลล่ารีสอร์ทเพื่อนบ้านเป็นซอยสามัคคีสี่ค่ะ แต่ถ้าเราเลี้ยวซ้าย ออกมานะคะ แล้วก็เลี้ยวขวาตามไปนะคะ ก็จะ ไปผ่านวัดวังลีนะคะ แล้วก็จะเลี้ยวขวาเข้า เส้นที่เป็นโยธาธิการ แล้วก็เลี้ยวกลับลงมาเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยปรือ แล้วก็จะ มุ่งตรงไปทางภูตะลึง แล้วก็เป็น แยก สุพรรณิกานะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าเมืองนครนายกเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ด้านหลังของแปลงที่ดินทุกแปลงนะคะ ก็ติดติดกับคลองน้ำเย็นนะคะ ตอนนี้อยู่ที่แปลงหมายเลขสาม นะคะ ซึ่งแปลงแรกเพื่อนบ้านสร้างบ้านไปแล้วค่ะ ทุกหลังนะคะ ก็จะได้คลองน้ำเย็นอยู่ด้านหลังแบบนี้นะคะ ด้านหน้าเป็นวิวภูเขาล้อม แล้วก็มีถนนสาธารณะหกเมตรค่ะ พิเศษนะคะก็คือมีที่งอกลงมาที่คลองน้ำเย็นแบบนี้นะคะ แปลงนี้อยู่เป็นแปลงหมายเลขสี่ค่ะ แล้วก็หมายเลขห้านะคะ ที่งอกเกือบสองร้อยตารางวาค่ะ ตรงนี้ก็อยู่หน้าบ้านขนาดสองไร่เพื่อนบ้านสร้างบ้านจัดสวนให้เรียบร้อยนะคะ ท่านมาทุกเสาร์อาทิตย์นะคะ แล้ววันหยุดนะคะตะเลิกค่ะ เขาจะปูหญ้าลงมานะคะ แล้วก็เรียง หินเป็นลำธารแบบนั้นเลย